หกไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมล่ะ มันโกหกไม่ได้อยู่แล้ว แล้วมันก็ฝืนกับไอ้วิทยาศาสตร์มากฝืนมากอ่ะ มันก็เลยพากันพูดบิดเบือนไปนู่นนี่นั่น หาว่าเอาไปปล่อยตอนแรกบอกฆ่าเลยนะตอนนี้บอกเอาไปปล่อย นะแล้วแกจะไปปล่อยเพื่ออะไร <laughs> โอ้โหนะครับปวดหัวไหม แกจะไปทำร้ายเพื่ออะไรถามหน่อยนะครับไม่มีเหตุผลแล้วก็อ้างไปนู่นนะว่า เล่นไสยศาสตร์ไปนู่นเอาไปอีก นะมั่ว <laughs> มันมั่ว ใช่ไหมมันมั่ว มีอะไรนะไสยศาสตร์นะครับ แอดสืบถามมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เข้ามานะแล้วก็ไปถามก่อนเกิดเหตุด้วยว่าแกเล่นไสยศาสตร์ แอดถามเงี้ยมีไหม ไม่มีห้องพระห้อง หัวกะโหลกห้องทำพิธีก็ไม่มีในบ้านเลยไม่มี คนเขาจะไปเล่นไสยศาสตร์ได้ไง ไม่เข้าใจมั้ง จะไปเล่นไสยศาสตร์ได้ยังไง <laughs> แต่มันก็กล่าวหาไปมันไม่มีทางเลือกอื่นไงที่จะพูดทางอื่นไงเพราะว่ามันไม่เข้าไง พูดอย่างอื่นก็ไม่เข้ามันก็ต้องพูดในทางวิทยาแนวไสยศาสตร์เนี่ย ซึ่ง คิดว่าทาง ฐานไดฟงท่านจะเชื่อไหมว่าไสยศาสตร์ มันก็ไม่เข้าอีก มันก็เหมือนคดีนั่นแหละ หลักฐานมันเอามาเนี่ยมันก็ ไม่สามารถจะ มันเกี่ยวโยงเข้าไปหาได้ ไม่สามารถจะเกี่ยวโยงเข้าไปหา มันยังไงก็ไม่คาบเกี่ยวกัน ไทม์ไลน์ก็ไม่ได้7 นาทีใน FC หายที่หายไปแค่นั้นแหละ มันก็กล่าวหาได้ไง7 นาที <laughs> เวลาที่หายไป แล้ว ประจักษ์พยานก็พูดกันคนละแนวทางพูดกันมันไม่เข้าแอดเคยถาม ประจักษ์พยานตัวต้นๆเลยนะ ตัวหลักๆตัวต้นๆเลย แอดก็ถามเลยแต่ตอนนี้เขาย้ายออกมาแล้วเขาย้ายมาอยู่ ออกมาแล้ว เขาบอกเขาก็ไม่เห็นเหมือนกัน เอาแล้วพูดไปได้ยังไงวะ <laughs> เฮ้ยมันไม่ใช่เนี่ยคำพูดมันเป็นการมัดตัวนะถ้าคำพูดแบบนั้น พูดว่า เห็นก้มๆเงยๆนะอยู่ตามบ่อตามห้วยที่ไม่มีน้ำ ใช่ครับผมก็เทียบกันก็คือเขาเป็นชุดเดียวกันไงนี่แหละคือประเด็น FC มันเป็นชุดเดียวกัน เขาถึงเชื่อว่า เป็นการว่ากันขึ้นมาหรือเปล่าเป็นการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ อันนั้นน่ะมันควรจะ ฆาตกรรมถูกไหมล่ะอันนั้นมันควรเพราะว่าหลักฐานแนววิทยาศาสตร์มันฟ้องว่า เขาเนี่ย โดนบาดอยู่บนบกแล้ว วิทยาศาสตร์มันโกหกไม่ได้ถูกไหม FC บาดแผลน่ะมันเกิดจากบนบกไม่ใช่เกิดจากในน้ำเขาพูดอย่างนี้เลย และไม่เกิดจากใบพัดเรือเขาก็ยังพูดอย่างนี้เลย แล้วเขาฟันธงไม่ใช่ฟันแค่คนเดียวนะฟันเป็นเกือบครึ่งพันอ่ะครึ่งพันนะเขาฟันธงหมดนายแพทย์ทั้งนั้นเลยที่เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะ ว่ามันไม่ใช่ใบพัดเรือ นะเขาก็พูดอย่างนั้น ก็มีอยู่ในนี้อย่างเดียวเราฟันธงอยู่ไม่กี่คนน่ะ <laughs> แล้วเขาทดสอบไม่ใช่ไม่ทดสอบอีกแหละเขาทดสอบ การตก ท้ายเรือตกทุกรูปแบบอ่ะก็ไม่โดนใบพัดสักทีนึง แล้วเขาก็ มีบางภาพ แบบคนต่างประเทศที่เขาขับเรือขนาดเดียวกันเนี่ย วิ่งแล้วบังเอิญคลื่นมันกระแทกไงแล้วเขาก็โดดตกท้ายเรือเลยคนนั้นน่ะ ก็ไม่ได้เป็นไรสักหน่อยนะครับเขาก็ตามไปเก็บเอานะครับ ไม่มีปัญหาเลยมันจะไปโดนตรงไหนล่ะไอ้พวกที่มันบอกว่าโดนเนี่ย มันโดนยังไง แค่ไปฉี่นี่ก็ผิดแล้ว FC <laughs> นะ แล้วแอดก็อย่าพยายามจะยกตัวอย่างวนกลับมา เอาที่ว่าหลักฐานแน่นๆหลักฐานชัดๆคดีอย่างทนายดัง คดีอย่างทนายดัง หลักฐานแน่นขนาดนั้นมันยังบอกว่า หลอกเลยโอ้โหตายแล้ว หลักฐานมัดขนาดนั้นหลักฐานนะ เอกสารหลักฐานนะครับมีทั้ง ประจักษ์พยานมีทั้งหลักฐาน เป็นเอกสารมันยังบอกว่า ไม่ผิดเลยโอ้โหอะไรกัน <laughs> นะ มึงจะแถไปถึงไหน ใช่ครับผมนั่นแหละณัฐนันท์มันเป็นอย่างนั้นนะ นี่นะคือวิถีนะการเนี่ย มันไม่เชื่อคือแนวทางวิทยาศาสตร์มันโกหกใครไม่ได้หรอกมันไม่มีคำว่าโกหกนะครับ ใช่ไหมนะมันโกหกไม่ได้ เราก็ ฟังแล้วมันไม่เข้าไง เขาก็ยังดันบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ นะมันแต่มันก็ฝืนกับ หลักฐานไงมันขัดแย้งกับหลักฐานอย่างมาก อันนี้ก็เหมือนกัน พยายามจะหาหลักฐานมาเป็นปี FC หาหลักฐานมาเป็นปี แต่มันก็ไม่มีอยู่ดีนะเพราะในเมื่อคนเขาไม่ได้ทำมันจะเอาหลักฐานจากไหนมา ถูกไหมนะ ให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากครับผมจะเอาหลักฐานที่ไหนมาในเมื่อเขาไม่ได้ทำ จะเชื่อมโยงเข้ามาหามันก็เชื่อมโยงไม่ได้ นั่นแหละนะครับ แอดก็เข้าใจเป็นแบบนั้นนะครับยังไงยังไงมันก็ต้องมีเงื่อนงำ ไอ้ตรงนู้นอ่ะมันควรจะเป็นฆาตกรรมแต่มันบอกว่า อุบัติเหตุไอ้ตรงนี้เนี่ยมันควรจะเป็นอุบัติเหตุกลับกลายเป็นฆาตกรรมซะงั้น อะไรกันวะเนี่ย มันย้อนแย้งกับหลักฐานไง FC มันย้อนแย้งมาก ย้อนแย้งกับหลักฐานวิทยาศาสตร์ซึ่งมันโกหกไม่ได้ เขาวินิจฉัยเขาวิเคราะห์กันแล้ว ยังไงมันก็เป็นไปตามความเป็นจริงคือความจริงเขาวินิจฉัยเป็นยังไงเขา ตรวจสอบยังไงเขาตรวจ แล้วเนี่ยว่ามันเป็น แบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าแนวทางวิทยาศาสตร์มันชี้ชัดอยู่แล้วว่ามันใช่แบบนั้น <coughs> มันบิดเบือนไปอย่างอื่นมันก็ฝืนธรรมชาติ ฝืน กฎฟิสิกส์อ่ะเอาพูดง่ายๆมันฝืนมาก ใช่เล่นมันเล่นเหมือนกันไงซึ่ง เส้นผมอ่ะ อย่างข้างน้อง แตงโมเนี่ย3 วันแล้วค่อยมาหาเจอวันที่3ค่อยมาเจอหามา3 รอบ รอบที่3ค่อยเจอเส้น แต่รอบแรกไม่เจอรอบ2ไม่เจอ มันยังไงอ่ะ <laughs> มันจะผ่านสายตาเป็น10 กว่าคนเรือแค่นั้นจะผ่านสายตาได้ไหม ใช้แสง black light นะโอ้ส่องหาคราบรอยนิ้วมือคราบนู่นคราบนี่มันผ่าน2 วันมาได้ยังไงแล้วมาเจอวันที่3แล้วมาเจออยู่ติดข้างเรือเขาเอากาว ตาช้างมาติดไว้เหรอ <laughs> มันจะอยู่ได้ยังไงวะงงไหมงง เรือนะมันอยู่กับน้ำมันเสียดสีกับน้ำมันต้องลอยไปแล้วสิ ตัว เรือวิ่งนี่มันไม่มีทางอยู่หรอกเส้นผมน่ะ เอาง่ายๆเนี่ยเราสระผมอยู่ที่ในห้องน้ำถูกไหม เราสระผมเนี่ย เส้นผมมันต้องติดตามตัวถูกไหมมันไม่ติดเพราะอะไรมันโดนน้ำชะล้างมันก็ไหลลงไปแล้วก็ไปอยู่ที่มุมของห้องน้ำที่มันทำรูระบายเอาไว้มันจะไปกองอยู่ตรงนั้นนะเส้นผม ทำไมมันไม่คาตัวเราไว้อะ ถูกไหมล่ะแค่ใช้เวลาไม่นานที่มันก็หลุดออกจากตัวเราไปแค่เราใช้ฝักบัวมันลาดลงไปเนี่ยมันก็ไหลทิ้งไปหมดไหลลงไปอยู่รวมกันจุดเดียวอะที่ต่ำที่สุด นะสังเกตไหมล่ะมันก็จะเป็นเส้นผมกระจุกอยู่ ตรงท่อระบาย แล้วอันเนี้ยน้ำมันไหลแรงแค่ไหนเราเรือวิ่งมันจะติดได้ยังไง FC มันไม่มีหรอก มันฝืนธรรมชาติ <laughs> แค่บาดแผลนี่ก็ไม่ใช่แล้วแค่ฉี่ก็ไม่ใช่ ฉี่ท้ายเรือนางเอกเนี่ยมานั่งฉี่ท้ายเรือเนี่ยบ้าไปแล้ว พูดมันก็ทำไม่ได้แล้ว นะ FC มันไม่ใช่ไง แล้วดูเนี่ยหลักฐานอย่างทนายดังเนี่ย อันนั้นหลักฐานแน่น แนววิทยาศาสตร์ เอกสารอะไรทุกอย่าง มันใช่ทั้งนั้น แต่เขาบอกมันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้วไปอยู่ ในบ้านหลวงเลยนะ ไม่ใช่ตรงไหนวะ โอ้ มันขัดแย้งไง ยังดันยังเถียงยังฝืนธรรมชาติไป เอ้ย ไม่ใช่นะ เขาไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่ได้ผิด ผิดเล็กน้อย อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่เล็กน้อยหรอก ที่เขาอ้างมาได้ผิดทุกดอก เขาเอ่ยขึ้นมาก็ผิดหมดแหละ มีเจตนามิชอบเลยล่ะ ใช่ไหม นี่แหละ คนไม่ดี คนไม่ดีก็คือไม่ดี เห็นไหมนะมันไม่ดีไหม ไม่ดีอะสิ ไม่เข้าใจนะครับ พยายามจะแถคนของตัวเองผิดไม่ยอมรับผิด เห็นไหม แต่อันเนี้ยผิด ไม่ผิดมันก็จะพยายามดันให้ผิดอยู่ดีแหละ ดันหาเรื่องให้ผิด คนมันอย่างว่าแหละ มันมีอคติ มันไม่ชอบ มันว่างั้น แต่มันพูด ถึงทุกวันนะ พูดทุกรูปแบบว่าดังได้เพราะอะไร มันต้องถามดังได้เพราะอะไร เพราะก็ใส่ความไง เราพูดอย่างนี้เลยเต็มปากไปเลย ใครจะไปทำอะไร ถูกไหมล่ะ เราเนี่ย ถ้าเกิดเราอะไรแล้ว แต่ถ้าเราเลี้ยงกับมือเนี่ย ถูกไหมล่ะ เราเลี้ยงคนเลี้ยงเด็กมากับมือเนี่ย เราจะไปทำอะไรได้ เราจะทำอะไรได้ เราเลี้ยงมากับมือเนี่ยนะ เราจะทำอะไร เราดูคดีป่าสงวนเรา โอ้ย อันนั้นก็ยังไงก็โดน <laughs> นะ โดนแน่ๆ บอกง่ายๆว่าโดนแน่นอน โดนแน่ๆ เพราะอะไร คุณจะแก้ได้ไงในเมื่อกฎหมายเขาระบุไว้แบบนั้น ถูกไหมล่ะ ถ้าคุณทำเนี่ย มันก็จะเป็นตัวอย่างว่า เอ้า ถ้าคนอื่นเขาก็ทำได้สิ ถูกไหม คนอื่นเขาก็จะแก้ไขได้ว่า เอ้ย เขาไม่ผิดนะ นู่นนี่นั่น ไม่ได้มีขาดเจตนา แล้วของช่างใหญ่นี่ก็บอกขาดเจตนาได้ไหม ไม่ได้ครับ ในสู้ในทางขาดเจตนา โดนนะครับ ก็โดนปรับเหมือนเดิม เขาระบุว่าผิดอยู่แล้ว ใช่ มันก็ผิดตั้งแต่แรกแล้ว ที่เราดู ถ้าดูเขาค้นหา เขาก็บอกเขาขับเรือวนหานู่นนี่นั่น มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว มันฟ้องด้วยแผลบาดแผลหนึ่งละ ถูกไหม ฟ้องด้วยบาดแผล ซึ่งมันไม่ใช่ สองก็คือฟ้องด้วยคำพูด คำพูดมันมีเหตุมีผล คำพูดเนี่ย พูดง่ายๆ พูดไปแล้วเนี่ย เหตุผลมันไม่เพียงพอ มันฟังไม่ขึ้น เหตุผลมันฟังไม่ขึ้น ถูกไหมล่ะ มีนางเอกที่ไหนไปฉี่ท้ายเรือวะเนี่ย มันไม่ใช่นางร้ายนะ นะ ไม่มีหรอกก็จะไปแหวะ ใส่เหมือน ผ้าถุงเนี่ยนะนั่งตรงไหนก็ฉี่ตรงนั้นมันไม่ใช่ไง มันเสียภาพโพสต์ ฮะ <laughs> นะ ถ้าเขารู้ว่าไปฉี่ท้ายเรือเนี่ยโอ้โหนะค่าตัวนี่หายเลยนะจะบอกไว้เลยนะ มันไม่ใช่แค่นั้นก็ผิดแล้ว ตรงนั้นก็ผิดแล้ว และรูปบางรูปนะถ่ายมาเนี่ย มันก็ซ้อนรูปกันได้ถูกไหม FC เราก็ยังทำได้เลยทำแบบไหนเราก็ทำได้หมดแหละ มันขึ้นอยู่กับเราทำแค่นั้นเอง แต่ความน่าเชื่อถือมันไม่มีนะเหตุและผลมันไม่เพียงพอ ใช่ไหมเหตุและผลไม่เพียงพอเขาก็ไม่น่าเชื่อถืออันไหนถ้า มันพูดไปแล้วนี่เหตุผลมันฟังได้ นะหลักฐานมันมัดแน่นไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ไม่ว่าจะเป็นอะไร มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เราก็ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น ในเมื่อหลักฐานมันดีหลักฐานมันครบ มันก็จะเป็นออกมาแบบนั้น ใช่ วิ่งไปจะฉี่ได้ยังไงแล้วจะไปแหวะได้ไงในเมื่อเขาบอกว่าอีก แล้วก็มือเอามือจับขาเอาไว้มันว่าอย่างนั้น นะมือจับขาไว้ แล้วก็จะฉี่ได้ไงมันต้องแหวก <laughs> มันคิดยากนะแบบนี้นะแล้วเรือนี่มันไม่ใช่วิ่งแบบนิ่มๆนะโอ้มันกระแทกนะกระแทกคลื่นน้ำกระแทกคลื่นน้ำเล็กๆมันก็กระแทก แอดเคยขึ้น เรือน่ะ เจอไอ้คลื่นน่ะ มันโยกมันกระแทกมันเมาอ่ะพูดง่ายๆมันไม่สบายเหมือนขึ้นรถอ่ะรถยังดีกว่าอีก แล้วเรือนี่กระแทกโคมคามโคมคามยิ่งคลื่นใหญ่ยิ่งกระแทกเยอะ มันไม่ได้อยู่สุขหรอกนะครับเมาเรือกันแหลกลานน่ะ